สบายดีทุกคนบ้านลิงซันเมืองโทรคโคมคอยงเวียงจันเป็นสุมสนที่ติดกับสายน้ำเงืมสุมสนสีเขียวเป็นอีกหนึ่งสุมสนที่มีความสําคัญในกาลพลิตกาซิกรรมทรงออกจำน่ายทางภายในและกะต่างประเทศนั่นเองนอกจากนี้เนาะยังเป็นสุมโนสีเขียวที่หนายอยู่อีกหนึ่งสุมโนและในลีปวิโอนี้จะพาทุกท่านไปหูจัก กับบ้านลิงซันและไปเที่ยวสมบรรยากาศภายในบ้านน้ำกันในปัจจุบันนี้บ้านลิงซันนี้กำลังเป็นกะระแสที่หลายๆคนอยากจะมาฮู้จักเจาะหลายๆคนก็อยากจะเดินทางมากราบไหว้สักการะบูชาพระท้องสามสีพระมิ่งขวัญคูสาวเมืองทุลคมแข่งเวงจันนั่นเองเนาะที่เพิินปฏิสถานอยู่ที่วัดบ้านลิงสันใต้นั่นเอง และในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเนาะข้าพระเจ้าก็พาทุกคนไปสมความสวยงามเนาะแล้วก็ไปเที่ยวอยู่ที่อาวัด บ้านลิงสันใต้กันแล้วเนาะก็คือบอนทีเพิินปฏิสถานผ่าท้องสามสีนั่นเองเดี๋ยวทุกคนอันนี้ก็คือเส้นทางที่จะเข้าไปหาบ้านลิงสันนั่นเองเนาะจากทางสามแยกก็จะเขียนป้ายเพิ่นเขียนเอาไว้เลยว่าระยะทางจะเข้าไปหาบ้านลิงสันนั้นประมาณ10กิโลเมตรนั่นเองและระยะ เส้นทางที่เขาเข้าไปนี่สองข้างทางเขาก็จะเห็นมีสวนอของประชาชนนอนอกจากนี้เขาก็จะเห็นว่ามีสวนกล้วยสวนมันทงไฮทงนาสวนพืชผักต่างๆเนาะเพราะว่าอยู่ในลิงซันนี่ถือได้ว่าเป็นสมชนที่ววยใหญ่พอสมควรเลยะและนอกจากนี้เนาะการผลิตก,ษษกรสิกมของเพื่อนนี่ก็ถือได้ว่าพ้นเด่นอีกหนึ่งสมุนท์ของเมืองทุรคมแข่งเวียงจันนั่นเองลิงซันเป็นบ้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ กุมห่างนาโคงเมืองธุรคุมเขียวยงจัน์ห่างจากนาครหลวง50สิบปลายกัวกิโลเมตรเฉพาะ่อเมประสสนนออาชีพลักเนาะเพื่อประกอบเข้าในสรางศาสารศรษฐกิจครอบครัวกันเป็นทำการค้าขายปลูกฝังและลิงสัตว์เป็นหลักครับประวัติความปิดมาของบ้านลิงสันนี้ก็ถื so. อว่า กับหลายร้อยปีผ่านมาเนาะนถือว่าตามด้ยยิ้น่าวเนาะอะ่าปุถะปุเกก็ถือว่าได้ยับย่ายมาอยู่เนาะ,ะได้หลายร้อยกว่าปีและอ่าเบื้องต้นก็นสิีเมนมาเต็มมือพวนถือได้ว่าเป็่นอีกหนึ่งซุมชนที่หนาอยู่เนาะทุกคนเป็่นชุมชนสีเขียวและที่สําคัญก็ยังปิ่นชุมชนที่สะอาดน้ํา เพราะว่าในเขตของบ้านลิงซันนี่ทุกคนการประกอบอาชีพของเพื่อนแล้วก็การแมนการผลิตนอกจากนั้นก็จะเป็นการประมงหาป่าตามสายน้ำเงิมนั่นเองการผลิตของเพื่อนนี่ก็ทั้งเห็ดเขา้านะปีแดและที่สําคัญก็เขาจะเห็นนกสองข้างทางนี่ก็จะเป็นหัวสวนขนาดใหญ่สวนกล้วยสวนมันจังสินอกจากนั้นก็ยังมีสวนผักนั่นเองเติมเนาะ ถ้าว่าเขาเข้าไปด้านในจุดครกลางแล้วทุกคนก็จะเป็่นชุมชนที่มีความสงบทุกท่านและนอกจากนี้เนาะก็สามารถไปเข้าหองเขอาซอยได้แท้จริงแล้วเนาะข้าพเจ้าก็เคยมาหนึ่งเทื่อแล้วแต่ว่าดดแล้วเนาะในตอนนั้นแล้วก็แมนขามาทางบักนั่นเองสําหรับมาในเขตของลิงสันนี่ทุกคนก็แมนมีบักนาเดินทุกคนเขาสามารถมาด้วย าทางเลขที่13เหนือหรือว่าจะมาทางเสิน้นทางที่จะไปเมืองธุรคมเลยหรือว่าไปบ้านเกิดเลยนั่นแต่ว่าเขาจะได้ขี่บัก็กเนาะหรือว่าขีเหือข้ามมาฟากทางกลางด่านนี้เนาะนี่ทุกคนก็คือเปลี่ยนภาพบรรยากาศอยู่ถือได้ว่าเป็นจุดเครื่องกลางของเขตบ้านลิงสันเลยก็ว่าได้นะทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้ประชาชนเพิ่็จะอยู่กับธรรมชาติเนาะ นี่ทุกคนเราก็จะเห็นได้ว่ามีห้านค่าและที่สําคัญก็คือขอบเขตหัวเือนของแตะละดนี่เพิ่นจะจะปลูกปลิ่นพืชใส่เนาะพืชให้หฮมพืชกลิ่นมากนั่นเองถือว่าเป็นชุมชนทีว่ว่าอยู่ง่ายเนาะสำหรับข้าพเจ้าสัมผัสกับบรรยากาศอยู่ดีได้ถือได้ว่าคือเฮาเบ่งภาพมุมสูงในตอนนี้เนาะทุกคนฝากขังกรรมด้านนี้ก็จะแมนติดกับสายน้ำเงิมทัดต่อจากแคขมน้าเงืมขึ้นมาก็จะเห็นเป็นสวนเนาะ ส่วนของปรสาสัตว์นั่นเองและที่สำคัญก็ยังเป็นซุมซนสีเขียวเนาะที่อยู่ตัดติดกับธรรมชาติและกับเปลี่ยนซุมซนที่มีประวัติมาเหยาวนานแล้วนั่นเองนอกจากนี้กายยังเป็นเขตที่มีพระพุทธรูปเนาะที่มีซื่อเสียงและนอกจากนี้กายยังเป็นเมืองหนึ่งเนาะที่กำลังจะพัฒนาให้กายเป็นซุมซน ท่องเที่ยวในอนาคตนั่นเองเนาะเพราะว่าจากที่ข้าพเจ้าได้ข่าวมาเนาะทางเมืองเองเนาะเพิ่นกาเกี่ยมที่จะเสนอให้อพระท้องสามสีนี่เนาะเป็ยนมรดกวัฒนธรรมระดับท้องถิ่นเนาะเพื่อจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชุมโนสร้างไรายได้ให้กับสุมโนเพิ่มเติมอีกเนาะทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นภาพมุมสูงเนาะทุกคนก็นจะเห็น ประมาณนี้เนาะคือข่าพระเจ้าวนว่นแหละว่าเป็นสุมชนสีเขียวเนาะสีเขียวอิหลีได้เนาะทุกคนเนาะนี่เราก็จะเห็นว่ามีงารตรดของประชาชนแล้วก็จะมีต้นไม้นั่นเนองเนาะเพราะว่าเนื้อทีด่ดินต่างๆ,ๆกันทั้งหลายเนาะเป็นซุมชนที่สะอาดอีกหนึ่งสุมชนเนาะที่ข้าพเจ้าได้เห็นมานับตั้งแต่เส้นทางที่เขาเข้ามาจนทอดเส้นทางในชุมชนแล้วก็อบแอ้มเลยลก็จะเป็นเส้นทางอย่างแบบนี้นี่ทุกคน ยังเป็นอีกหนึ่งเขตเนาะที่มีวัดเนาะถึงสามวัดอยู่น้ำกันเนาะทุกคนอันนี้ข้าพเจ้าบนใ,นใจเนาะก็เลยสอบถามเพื่อนว่าไปทางใดเนาะอยากจะหู้ว่าอันวัดผ่าท้องสามสี่นั่นเนาะเพื่อนอยู่ใส่เนาะเพื่อนก็บอกสี่ทางว่าขี่ไปซื้อเลยลูกขี่ไปซื้อสุดเลยก็จะเจอนั่นเนองเนาะในเขตจุดเครื่องกางนี่ทุกคนมันโบได้มีเพียงแถวดีนนอะคือดังภาพที่ทุกคนเห็นนั่นจะมีทางหอม ไปแต่ละหอ้องแต่ละซอยออกไปจัางสิเฮาเข้าไปในเลือกสำแหน่เฮาการะจะเห็นหลายอย่างเห็นหล,หลายมุมเนาะเพราะว่าประชาชนอยู่ในนี้เพิ่นกะจะอยูกันมาด่วนนานแล้วเนาะแล้วก็อยู่คู่กันกันกบธรรมชาติวิธีสิแบบนี้ทุกคนอันนี้เป็นอีกหนึ่งวัดเนาะทีเวลาขี่รถมาแล้วก็จะมาเจอเลยเป็นวัดทําอิทนี่ทุกคนแล้ว ทัดต่อไปอีกก็จะมีเป็นอีกหนึ่งวัดแล้วก็วัดชุดท้ายเนาะเป็นวัดทีพื้นประดิสถานเนาะผ่าท้องสามสีฮนเนาะทุกคนก็คือในวิดีโอที่ผ่านมาที่ขา้าพเจ้าพาทุกคนไปเที่ยวสมกันแล้วเนาะหากว่าท่านใดเนาะยังบบทันได้หับสมก็สามารถกลับไปหับสมเพิ่มตืมได้ในวิดีโอที่ผ่านมานั้นนี่เจ้าย้อมหับเลยนวาบรรยากาศภายในซุมสุนดีดีเนาะทุกคนเย็ยนดีแล้วการน,นำใ้ชีวิตยังสิ เพิ่นกะจะเป็นการพึ่งพาซึ่งกันและกันในชุมชซนมีหั่นค่าอ่าในซุมชซนอย่างสแล้วก็จะมีเอนว่าจะเป็ี่ยนทุกศาลานําพร้อมเนาะนี่นาจะเพราะว่าเห็นป้ายมีหลายๆป้ายที่เพ่นขึ้นเอาไว้เนาะน่าจะมีการสนับสนุนล้วก็จะมีโอกาสต่างๆเนาะเข้ามาพัฒนาในซุมชนของเพิ่นต่างๆอย่างสเปลี่ยนชุมชนที่บคิดนว่าจะเห็นภาพบรรยากาศประมาณนี้ เพราะว่าป็นชุชน,นที่สะอาดหลายทุกคนเพราะว่าต่างคนกับตางซวยกันเนาะหนาเฮือนไผ่หนาเฮือ,อ,น,น,อ,อนมันอย่างสี่กัเฮ็ตความสะอาดไปจังสิ่ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งเนาะทุกคนนี่วัดนี้ก็เป็นวัดเกา่าคือกันใดทุกคนและก็เป็นวัดหนึ่งนอทีประฏิสถานพระรพุทธรูปที่มีอายุหลายห้อยปีเซนกันถ้าว่าท่านใดนอได้มีโอกาส กายมาทั้งเส้นทางนี้อยากจะเข้ามาเวอยากจะเข้ามาเที่ยวสมอยากจะเข้ามากราบไหวอ่ะพระท้องสามสีพระมิงขวันคูสาวเมืองโทรคมที่ข่าพระเจ้าเว้าแล้วว้าอีกเป็นอย่างจริงว้าเนาะเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามหลายทุกคนและกะเป็นพระพุทธรูปในปัจจุบันนี้เนาะกำลังเป็นทีกระแสและกะหลายๆคนเดินทางมาก,ากราบไหวสักการบุชานเองและก็มีหลายๆอย่างให้เองค้นหาเนาะสำหรับ บ้านลิงสันนี่ให้ทุกคนได้ลองมาลองเบิงเนาะอาจจะบ่ได้เพียงแต่มาเห็นพพตอหูปมากกบพาผักตออย่างเดียวเนาะหนึ่งในต่อนหน้าไปถากว่ามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาหลายแล้วเพิ่นก็นจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมอาจจะมีตลาดที่ขายเป็นพืชพักพืชผลเนาะที่ประชาชนพ่นผลิตอ,อยู่ในสวนแล้วมาวางจำหน่ายให้เฮาได้ สมไสหรือว่าจับจ่ายไสสอยซื้อกันกลับไปก็ไดหนอเพราะว่าวิถีชีวิตของประชาชานในเขตนี้ปิ่นเขตที่ข้าพเจ้าติดใจเนาะนี่ทุกคนมันสวยงามอิหลีเด้เพราะว่าอากาศมันเย็นดีที่สําคัญก็คือเพิ่นจะอยู่คู่กันกับธรรมชาติแบบนี้คือทางภาพทาาี่รูคนนี้เนาะอาจจะมีเรื่องราวมีความเป็นไปเป็นมาที่หลายกว่านี้เนาะบางซิ่งบางยางข้าพเจ้ากับโบงูเดอ้อทุกคนหากว่าท่านใดเนาะ เคยอาจจะเคยอยู่นี่หรืออาจจะหู้จักหลายกว่านี้สามารถเซ์แล้วก็สามารถสนทนากันเพิ่มเติมได้เนาะพิมพ์ไว้ในกล้องคลิปวิดีโอเยี่ยวกับการบูรณะปฏิสังขรเนาะทั้งอำนาจการปกครองของพวกเขาก็ได้แต่งคณะกรรมาการทับผิบเนาะในงาน ตัวอย่างคือเต่ละมือเต่ละวันนี้ก็มีหน่วยงานเนอะก,ก็ดโดยเมีนโพรเมรประสาชส่วนเป็นผู้ประกอบส่วนเนอะไปต้อนรับแขก,กเป็นมาดิ่มมาเทีย่ยวมาสักกระระบูชาสถานที่ดังกล่าวครับแล้วเป็นกระแบงเป็นหน่วยขับทิ่ชอบเมื่อน,นี้มีหน่วยหนึ่งมือหนาระเพียนทัดๆกันไปกิจกรรมเนาะในการสร้างให้ บ้านของพวกเขามีความุดฟืนมุนซื่นเนาะโดยเฉพาะก็บเมนหัวใจพระท้องสามสีนี้ถือว่าตามหิตตามโคม้งตามประเพณนี้นของพวกเขาก็บเมนละดูอ่าทรงการเนาะถือว่าพวกเขาการได้อันซื่นพระท้องสามสีเนาะและ้วกับเมนพระท้องดำอ่าได้เพนเนาะเพื่ออ่าโคตรสงูงเนาะอันนี้มุมนผลลงมาโคตรสงูงเนาะ ต้นก็แม่นเ,นเ,าเฮาแห่ก่อนฮะเนี่ยเฮราเฮากะเดี่ยวแล้วก็พุสูงอ่าจำสามวันเนาะตัต่เมือเอาพระลงุจงจุ่งโคตรมือสังขารขึ้นเนามหือเอาพระขึ้นฮะพูดค่ายเนาะต่อฝากอ่าถึงพ่อแม่พี่น้องของพวกเฮาเนาะที่ได้ไปได้มาเนาะอยากมะลินมาเที่ยวบ้านลิงสันของพวกเฮากะอย่าลืมมาแวะเนกกบบาะกราบไหว้พระทองสามสี เนาะเพื่อเปลี่ยนสิริมุงคุ้เนาะให้แกตนเองและกก็ครอบค,บครัวเนาะและวก็ขอพรเนาะจากปราสุงงค์ข้าเจ้าเนาะให้ครอบค,บครัวของพวกเขานี้อยู่ดีมีแห้งเมื่อถูกปู่ทุกคนเหน็นแล้ว เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะที่ข้าพเจ้านำมาเสนอให้ทุกท่านได้ครับสมกันในคลิปวิดีโอนี้ขอขอบใจภาพวิดีโอข้อมูลดีๆจากตำนานลาวเนาะที่ข้าพเจ้านํามาประกอบในคลิปวิดีโอนี้ให้มีเนื้อหาและกัสมบูรณ์เพิ่มเติมขอขอบใจหลายๆทุกท่านที่เข้ามาสมละติตามขอขอบใจทุกกาลังใจอย่าลืมกดไลค์และกักดติดตามจะมีเรื่องราวแนวใดเพิ่มเติมจะนําเสนอทุกท่านสามารถ หับชมได้ในวิดีโอถัดไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีข้อมูลพิดพาดประการใดในการนำเสนอสามารถติชมและคอมเมนต์เข้ามาเพิ่มเติมได้ขอขอบใจหลายๆเอาไว้พอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป